สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องมือบอนสตูดิโอ นะครับ กับผมเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้เราจะมาอัปเดตบอนดำสตูลที่เราได้ปลูกไปนะครับ เมื่อสามสัปดาห์ที่แล้ว ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ครับ ลักษณะการปลูกของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยดูคลิปนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้นะครับ ที่เราปลูก วัสดุการปลูกใช้อะไรบ้าง แล้วก็ลักษณะการวางหัวเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนการวางหัวของผมนะครับ ผมก็จะวางแบบนี้นะครับ โดยที่ จะ วางหัวของเขาให้พ้นจากดินนะครับ จะไม่ได้ฝังทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ผมอยากดูการเปลี่ยนแปลงของเขาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็ ส่วนบาง เพื่อนๆบางคนเขาก็อาจจะฝังไปทั้งหัวเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ว่าเขาเป็นยังไงหรือว่าเขาเน่า ใบไหมหรือว่ายังไงบ้างครับ ส่วน ตอนนี้นะครับ ก็ผ่านไปสามสัปดาห์แล้วนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันเลยนะครับ วันนี้อุปสรรคค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งเสียงประทัดเสียงหมา แล้วก็ข้างบ้านเขาก็ทะเลาะกันด้วยนะครับ ครับ ส่วนลักษณะการวางหัวนะครับ ผมก็จะวางแบบนี้ครับ จะไม่ได้ฝังไปทั้ง หัวเลยนะครับ ผมจะเหลือปลายเขาไว้โผล่ขึ้นมานะครับ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ผ่านไปแค่สามสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเขาจะมีตา ขึ้นมาแล้ว สองตาตรงนี้นะครับ หัวนี้ก็เป็นหัวจัมโบ้นะครับอ๋อมีทั้งหมดด้วยกันสามตาด้วยครับ เป็นหัวจัมโบ้คือ หัวใหญ่ที่สุด ที่ผมได้เอฟมานะครับ มาดูเจ้าตัวเล็กกันบ้าง นะครับ ส่วนหน่อนี้นะครับ ก็สังเกตดูจะมีรากออกมาแล้วด้วยนะครับ มีรากออกมาแล้ว นะครับ ในกล้องเห็นหรือเปล่าเอ่ยนะครับ มีรากออกมาแล้วสองรากนะครับ เหมือนกันครับ ผมวางไปแบบนี้นะครับ ผมปลูกไปทั้งหมดก็น่าจะแปดกระถางด้วยกัน แต่ว่า กระถางหนึ่งเขาได้เน่าไปแล้วนะครับ น้องได้กลับดาวไปแล้วหนึ่งกระถาง มาดูหน่อนี้นะครับ หน่อนี้ก็ รู้สึกว่าจะโผล่ยาวที่สุดแล้วในบรรดาที่ปลูกนะครับ เนี่ย การรดน้ำของผมนะครับ ผมจะไม่ได้รดทุกวันนะครับ ช่วงหน้าที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นช่วงหน้าฝน อากาศก็ค่อนข้างชื้นนะครับ ฝนตกแบบทุกวันเลย ผมก็จะรดวันเว้นวัน บางวันก็บางทีก็ มาสังเกตกระถางเขาดูถ้ายังมีความชื้นอยู่ ก็สองวันครั้งนะครับ จะรด สองวันรดทีหนึ่งนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับ ส่วนหัวนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ โผล่ขึ้นมาเล็กๆ แต่ยังแต่ยังยังยังไม่ได้โผล่ โผล่ขึ้นมาเยอะ รู้สึกว่าน่าจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับหน่อนี้ การปลูกก็แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่การถนัดของ ส่วน มีพี่ๆคนหนึ่งที่ ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ว่าการผ่าหัวปลูกเนี่ยได้ไหม ผ่าหัวปลูกก็ได้เหมือนกันนะครับ ผ่าหัวปลูกก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าผมยังไม่เคยผ่า แต่ว่าผมได้สั่งมาแล้วนะครับ หัวหนึ่งเพื่อจะมาทดลองผ่าหัวดูนะครับ โอเคครับ มาดูกระถางนี้กันด้วยนะครับ กระถางนี้ผมได้วางไปทั้งหมดสองหน่อนะครับ แล้วก็สองแบบด้วยกันนะครับ โดยหน่อแรกเนี่ยผมจะวาง เหมือนกระถางอื่นเลย ก็คือวางให้พ้น กระถางขึ้นมา ส่วนหน่อนี้ผมก็ จะฝังไปทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อดู ว่าอันไหนจะโตได้ดีกว่ากันนะครับ สังเกตว่า เหมือนกันเลยครับ เหมือนกัน โตได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนรากเขาก็ผมก็คุยๆดู นะ เดี๋ยวต่อ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าอุปสรรคเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันดูอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่เขาโตแล้วหรือว่าเขาเป็นพุ่มกันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ